สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน กับ กลอนประตูดิจิตอล ของยี่ห้อ MASUTA นะครับกลอนประตูดิจิตอลของยี่ห้อ MASUTA นี้มันจะใช้แอป TTLock นะครับในการควบคุมนะฮะก็ทุกรุ่นใช้เหมือนกันหมดนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันหมดนะครับ นะก็แต่ละรุ่นของอุปกรณ์อาจจะแตกต่างไปที่ตลับกุญแจนะครับ แล้วก็ชนิดของกุญแจนะครับก็ส่วนแอปนี้จะใช้ control ได้ในทุกรุ่นเลยนะครับ ครับ ก็เบื้องต้นก็ไปดาวน์โหลด แอป TTLock นะครับจาก Play Store ของ Android นะครับ แล้วก็ ใน App Store ของ iOS นะครับนะ ก็จะเป็นแอปที่มี รูปกุญแจอยู่ในมือนะครับ สีฟ้าๆนี่นะฮะในมือสีฟ้าๆนี่นะครับก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ ครับ คราวนี้พอหลังจากเราเปิดแอปขึ้นมานะครับเขาจะให้เราทำการ register นะครับ ก็คือทำให้เราเนี่ยสมัครใช้งานแอปให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะครับ ก็กดไปที่ register นะครับนะการสมัครใช้งานแอปมันจะมีสมัครได้ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 ก็คือสมัครด้วยอีเมลนะครับ เวลาเราสมัครด้วยอีเมลเนี่ยเขาจะส่งโค้ดนะไปที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ให้เราเอาโค้ดนั้นมากรอกในช่อง verification code นะครับนะครับแล้วก็เอามากรอกให้เรียบร้อยแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ หรือว่าสมัครด้วยโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ด้วยเบอร์โทรโทรศัพท์นะครับ ก็เหมือนกันเขาจะส่ง ข้อความมานะครับ ส่งโค้ดมาในข้อความเรานะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาโค้ดในข้อความนั้นมากรอกในช่อง verification code นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็สมัครเข้าใช้งานนะครับ หลังจากสมัครเข้าใช้งานเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับเข้าไปล็อกอินนะครับนะครับ หลังจากเราล็อกอินเข้าใช้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ครับ ก็เบื้องต้นหลังจากเราติดตั้งไอตัว ไอ้กลอนประตูดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการเปิด bluetooth ที่ตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ เขาจะใช้วิธีการ หาอะไรแหลมๆลักษณะนี้นะครับ ครับจิ้มลงไปในรู reset นะครับ รู reset ของอุปกรณ์แต่ละรุ่นอาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันนะฮะอาจจะอยู่ตำแหน่งที่ โยกย้ายต่างกันไปนะฮะครับก็กดไปที่รู reset ตัวนี้นะครับ 5 วิก็จะมีเสียงตอบรับนะครับ
Please add a Bluetooth administrator.
ครับ
Please input initialization passcode.
ครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านเป็นเลข0 3ตัวแล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ ครับเท่านี้ก็เป็นการเปิดใช้ bluetooth ของตัวอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อ ระหว่างแอปกับอุปกรณ์นะครับ คราวนี้ที่แอปเนี่ยมันจะมีกลมๆอยู่ตรงกลางนะครับแล้วมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะครับ ก็กด เชื่อมต่อตรงนี้นะครับนะเสร็จแล้วเลือกอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อ ตอนนี้เราจะเชื่อมต่อกับ digital door lock นะครับ หรือว่ากลอนประตูอัตโนกลอนประตูดิจิตอลนะครับ แล้วก็กดไปที่ door lock นะครับ แล้วก็กด next ครับเขาบอกว่าให้เรากด เลขอะไรก็ได้บน touch screen ของตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้ผมกดไปปุ๊บเสร็จแล้วผมก็กด next นะครับนะตอนนี้จะเห็นว่าชื่อของอุปกรณ์ที่เราจะเชื่อมต่อมันขึ้นมาแล้ว ก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ
Adding administrator successful.
ตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็อย่าลืมว่าการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต้องเปิดไว้ต้องเปิด bluetooth ของตัว โทรศัพท์เราไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ bluetooth ในการเชื่อมต่อกันนะครับนะเสร็จแล้วพอหลังจากเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เขาจะขึ้นชื่อมาให้เราแก้ไขนะฮะ เราจะแก้ไขหรือไม่แก้ไขก็ได้ เราจะเขียนเป็นอันนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อใหม่ เพื่อเวลาผมอยู่นอกบ้านผมจะได้จำได้ว่าอันนี้มันของประตูไหนนะครับ ผมจะเขียนเป็นดอหนึ่งนะครับ ผมจะเขียนเป็นดอหนึ่งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็กด โอเคไป นะก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับ จากชื่อที่เขาให้มาอัตโนมัติก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมานะครับนะครับ ตรงปุ่มขวามือด้านบนนี้ครับที่เป็นลักษณะ 1 2 3 4 5 6 เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่มีจุดตรงกลางเนี่ยนะฮะอันนี้เอาไว้เช็ค status ก็ไปเช็คสถานะว่าตอนนี้ประตูเนี่ยมันล็อกอยู่หรือว่ามันปลดล็อกอยู่นะครับ ตอนนี้ลองกดดูนะครับปึ๊บ ครับตอนนี้ แอปแจ้งว่าตอนนี้ประตูล็อกอยู่นะครับนะครับ ก็ปิดไปนะครับ อันนี้เราจะลองทดสอบว่า ตอนนี้แอปกับอุปกรณ์มาเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ เราจะทำการกดไอ้วงกลมที่มีรูปกุญแจอยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะการแตะแล้วยกมือเขาเรียกการปลดล็อกนะครับ การกดค้างไว้มันจะเป็นการ ล็อกนะครับ แตะยกปลดล็อก กดค้างเป็นการล็อกนะครับ ลองดูนะฮะอันนี้ผมจะแตะ แล้วยกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็คือปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับนะถ้าผมต้องการล็อกผมก็กดแช่ไว้ เสร็จแล้วก็จะล็อกให้นะครับนะแต่โดยปกติแล้วเราจะตั้งล็อกอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะตั้งเป็น manual lock ก็คือสามารถสั่งปลดล็อกค้างไว้นะครับ เสร็จธุระแล้วค่อยไปกดล็อกอีกทีหนึ่งหรือว่าจะตั้งให้เป็น auto lock ก็คือ ปลดล็อกแล้วเดี๋ยวอีกสักพักมันจะล็อกเองนะครับ ครับอันนี้ก็คือการเชื่อมต่อ แอปพลิเคชัน TTLock นะครับเข้ากับอุปกรณ์ประตูดิจิตอลนะครับของ MASUTA เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะอธิบายเรื่องการ ใส่รหัสผ่าน การ เพิ่มบัตร การสแกนลายนิ้วมือนะครับ ขอบคุณครับ